สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะสำหรับคลิปนี้เรามารู้จักต้นไม้มงคลในตระกูล Agolnema มารู้จักชื่อในแต่ละชนิดนะคะ ไม้ในตระกูลนี้ จะเป็นราชินีแห่งไม้สีใบสวยนะคะ จะมีความโดดเด่นในเรื่องของสีใบ ใช้ประดับตกแต่งนะคะในอาคารบ้านเรือนนะคะ สีสวยสะดุดตาสามารถอยู่ในบ้านได้นะคะ อาการรดน้ำก็ตัวนี้ไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ น้ำปานกลางสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็สามารถอยู่ได้นะคะ ส่วนแสงที่ชอบก็คือแสงแดด รำไร นะคะ ผู้ที่มีต้นไม้ชนิดนี้อยู่ก็จะต้องให้ปุ๋ยใน ออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยสูตร สิบสาม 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 เดือนละครั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะ ทำให้ไม้มีความสวยงามนะคะ ต้องให้ปุ๋ยเขาด้วยนะคะ ก็มาดูนะคะแต่ละชนิดว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ก็อาจจะทำคลิปบอกไปเรื่อยๆนะคะสำหรับไม้ในตระกูลนี้นะคะ บางชนิดก็จะ มีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ ส่วนบางชนิดก็จะเป็นสวนตั้งมาสำหรับไม้ในชุดแรกนี้นะคะ เป็นไม้ดั้งเดิมชื่อไม่เปลี่ยนนะคะ มีความเป็นมงคลนะคะ ก็ มารู้จักในแต่ละชนิดเลยนะคะ